เท่าที่ดูนะครับ เบญจธาตุตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็น สายมู แต่พอมานั่งดูจริงๆแล้วก็ออกไปทางวิทยาศาสตร์เยอะมากครับ
โอ้จริงเลยค่ะ
เท่าเท่าที่ดูเนี่ย ที่เมื่อวานพี่แจ็คกี้นั้นไอ้ present นะครับ ผมว่ามีความตรงกับธรรมชาติอยู่ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จากการที่พี่แจ็คกี้ให้วิเคราะห์ แล้วก็ผลออกมาก็คือ ผมว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แม่นยำอยู่ครับ
ตัวนี้คือวัฏจักรห้าธาตุ คือธรรมชาติที่ผมบอก ตั้งแต่แรกครับคือวัฏจักรของน้ำเห็นนะ น้ำไหลตั้งแต่ตาน้ำนะลงไปจนถึง นะลำคลองลำห้วยลงไปถึงทะเลปากอ่าวปากน้ำเห็นไหมนี่คือวัฏจักรของน้ำ ส่วนตัวนี้ครับคือวัฏจักรของไม้ ก็คือเริ่มจากไม้น้ำหญ้าน้ำนะครับสาหร่ายข้าวทึกถือว่าเป็นไม้นะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นไม้พุ่มไม้ดอกนะเป็นไม้ผลเป็นไม้ใหญ่เป็นป่าไม้แล้วก็สุดท้ายครับ ลงกลับไปคืนสู่ธรรมชาติก็คือฟืนไอ้พวกนี้มันคือปัจเจกที่บอกแต่ละคนว่าคุณเกิดแต่ละเดือนน่ะ คุณคือปัจเจกอะไรคุณไม้แต่เป็นไม้ปัจเจกอะไรน้ำน้ำปัจเจกอะไรไฟปัจเจกอะไร ประมาณนั้น ตัวต่อมาครับวัฏจักรของไฟ เห็นไหม ไฟมันเริ่มจากการคุณเริ่มไปจุดแล้วก็ลุกขึ้นมาเรื่อยๆไฟเริ่มลุกเริ่มลุกจนเริ่มลุกโชนแล้วก็เริ่มมอดเริ่มมอดเริ่มมอดจนกลายเป็นขี้เถ้านี่คือธรรมชาติของธาตุไฟ จริงไม่จริง นะธาตุน้ำเหมือนกันเนาะก็ออกสู่มหาสมุทรแล้วก็ไปเชื่อมต่ออีกหนึ่งดินแดนฉะนั้นคนที่เป็นธาตุน้ำที่เป็นธาตุน้ำมหาสมุทรก็เป็นคนที่เชื่อมคนเก่งเชื่อมต่อคนเก่งและชอบทำงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆประมาณนั้นนะส่วนไม้นะครับไฟดินนะดินเมื่อ ไฟเผาเป็นขี้เถ้าเถ้าถ่านก็จะสะสมนานๆไปเรื่อยๆจนเขานะเกิดเป็นดินนะครับแล้วก็ดินเนี่ยก็เป็นเม็ดดินเป็นฝุ่นเป็นผงนะจนเริ่มเอาไปทำเป็นดินดินร่วนดินทรายดินเหนียวคนจนปั้นภาชนะนี่คือวัฏจักรของดิน อีกตัวหนึ่งครับวัฏจักรของทองนะฮะหรือโลหะ ดินสะสมไปนานๆเป็นแร่ธาตุเห็นไหมคนก็ไปถลุงมานะเป็นฝุ่นดินก้อนดินนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นโลหะหลอมแล้วก็ขึ้นรูปจนกลายเป็นอะไรก็ว่ากันไปอันนี้คือวัฏจักรของแต่ละธาตุนะฉะนั้น คนแต่ละคนนะครับก็สามารถที่จะไปอยู่ในแต่ละปัจเจกได้นะครับ